พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเทิดทูนไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ ยังได้แม่แกไม่แค ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟากแม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่ เพียงผู้เดียว แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว
พุทธัสสะบูชา มหาเถ
เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ควรดีแล้ว อิเมหิสักกาเลหิ ตังภะคะวันตังอาภิปูชา พระธรรมศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะปะริตังสูทะมังคะรัง
ปริตวานเมตังสเมตตาพระทันตา อาวิคิตจิตาปริตังปนัน โอมาทยันตุเทวาจลตลาวิสเมยกคันตาปนาคา อิสันตาสันติเกยังนิวรวจนังตาตะโวเมตุนันตุ ธรรมะสวนกาโลอยัมปตันตาธรรมะสวนกาโล
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัม ทังสร นังคาจามิทุติยาปิธัมมังสรณัง จามิทุติยาปิสังฆังสรณัง เวสัญจตวาจสัญจสังฆัน ปัญจตตสังฆาสามินามามิสิรสาเมอุปาทเวอเนกราสเทอุปา ท เน มิสิรสาอาหังเตสังสัมปัญจสังฆัญจะอาทเรนะนามา นามการานุภาเวนันตวายนะโมโอมัจยาราชาสรตนา สสาธุกานะโมโอภะคะ ธรรมังปฏิโรปเทสวะ ยโกเทจะกตบุญญาตาอาภุ มาตาปิตุปาทานังพุทธตาราสสังฆโอ โกตปังอารติยวิรติ ปาจปาดาจะสาสตาสัมปนา จะทาสนากาเลนะธรรมสาการ เอตามังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยาจะอริยสัจ สัมพุทธัสสะโลกตาเมหิจิตังยาสนคามปฏิยโส วิรจังเกมังเอตามังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวา ปานามปราชิตาสาปาตโสติการจันติการ สัมพังคลมุตตมัง รัตนาปฏิทังเอเตนะสาเตนะตุวาติโหตุเยโภคลา ภวัตมิเตเทียนเพยาอวิรุ ชาเตปันติเวรายตายาปฏิโภอิทัง เกรตตา อโตจะอริยัญญาสัมมาทังอเวรังอสัมมาทานเตทัจจรังนิสินวาสยาโนวายาวตาราคาตา ปริสาปฏิสมาตุโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโต สัตตานังสัมมาสัมพุทธานังพุทเทนยาจาตุมาเอกราชาอเนสวัน ป เวปมาโสธาตานาสุโมติยานะโมวิโมตานานะโมวิโม อิมาโสปริทังปัตวาโพ โตสกุณาสสะโตภา กโอโสสุปินังอาคาตังโพธานุภาเวนะวินาศ โต
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วะตะเมธานัง อาสวะขยาวะหัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อนาคเตกาเล ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กัปปิยภัณฑ์อัน
มาโตโนกาสาจาตุจา สุเมพุทธานิภาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจัสังโฆ มามาเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลาพันตุมาปัญจมาเรติเนนาโตปัตโตสัมโพธิมุต จตุสัจจังปังกาเสติมหาเวรสาภาพุทเทนะมามิหังเอเตนะสัพเพ ปารายันตุอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตา
วิวัจตุสัพพโรโควินาศตุมาเทววัตตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนา เลอปรัง ลังเอหังพระมจา กินากายกามังวาจากามังปะกินังปะทากินิกตวานาลพันตัน ปาทาคิเนภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวังคลังราคันตุสัพพเทวะ สัพพสังฆานุภเว นะสทาโสติ ภาวันตุเต
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้น วัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภหลงไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ชาตัดใจหนี ขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา การุณขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำบวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลย บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา การุณขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้มีบุญนำ บวชไม่ สึกเลย
อ่านพระคุณแม่นักหนาเกินกว่า ยากหาไหน หาสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมาน เมื่อลูกเกิดมา แม่นั้น ยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อน อกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปลมปรีพระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกาย หาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทน คุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพัน สักวัน คงเปลี่ยน คอยมันเพียรเยี่ยมเยียนมาทันชราแม่ คงชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปลี น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว